การบ้านคือการที่เรามีสินค้าอยู่หลาย ๆ ตัวเนี่ยเราอาจจะอย่างเช่นเราเพิ่ม value โดยการที่เราจะจับมาเป็นแพ็กเกจได้ไหมนะครับให้เป็น solution กับลูกค้าจริง ๆ นะครับว่าคือสวัสดีครับผม Coach J จาก JBizThai โค้ชเพื่อความสำเร็จเริ่มต้นที่ตัวคุณ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องแนวโน้มของปีหน้านะครับ ก็คล้ายๆกับสรุปของปีนี้นะครับ ว่าทางผมแล้วก็ทางทีมเนี่ยได้ทำอะไรไปบ้างนะครับ ปลายปีมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ wave ใหม่ของตัวโควิด -19 นะครับ คือที่การระบาดรอบใหม่เนี่ยมันจะมีผลกระทบส่งผลกระทบยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบของโควิดไปแล้วนะครับ แล้วก็การปรับตัวของผมเองของทีมผมเองเนี่ยของทางบริษัทแล้วก็หลาย ๆ เรื่องนะครับ ผลกระทบต่อธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ย เราจะมาดูกันว่าปีหน้าแนวโน้มปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงกันนะครับ แล้วก็ เราควรจะปรับตัวเพื่อจะรองรับยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็ปลายปีนี้คือเมื่อสัปดาห์นี้แหละก็ได้มีประชุมกันนะครับว่า เราเองเนี่ยในส่วนของแผนงานนะครับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสินค้าบริการของเรา เราจะต้องปรับตัวยังไงบ้าง ผมได้มี เป็นคล้ายๆเป็นการบ้านให้ทางผู้บริหารเนี่ยเขาไปช่วยกันคิดดูนะครับว่า ไอ้สินค้าและบริการของเราที่มีอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงกับมันดีนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในรายละเอียดให้ฟังนะครับ แนวคิดให้ฟังนิดนึงว่าในส่วนของทางทีมผมแล้วเนี่ยผมปรับตัวกันยังไงนะครับ ช่วงนี้คือการระบาดโควิดรอบ2เนี่ยมันก็จริงๆหลายๆคนเขาก็ predict คือเขาคิดมาก่อนแล้วนะครับว่ามันจะต้องมีรอบ2แล้วก็ อย่างที่ผมเคยพูดไปว่าผมเองผมก็คิดว่ามันจะมีรอบ2แล้วไม่ใช่แค่รอบ2อาจจะมีรอบ3รอบ4วัคซีนออกมาก็จริงนะครับ แต่ว่าการที่จะฉีดให้ได้ครบคนเนี่ย แล้วก็คือคนอย่างแค่คนไทย70กว่าล้านคนเนี่ย คือมันก็การที่จะฉีดให้ครบคน แล้วก็มันยังมีอีกนานนะครับกว่าที่มันจะได้ครบจริงๆ แล้วก็วัคซีนที่ได้มาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันครอบคลุมขนาดไหน อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาของหลาย ๆ ที่ทั่วโลกนะครับ สิงคโปร์มีเริ่มฉีดแล้วก็จริงเนี่ยแต่ว่า คือสำหรับ ทั่วโลกเลยเนี่ยมันยังอีกใช้เวลาอีกนานพอสมควรเขาpredict คือประเมินกันว่า หลายปีนะครับอีกประมาณสัก 2-3 ปีเนี่ยกว่าที่จะโควิดมันจะเรียกว่ามันจะหายไปจริงๆ คือผลกระทบ มันยังมีการต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ 2 ปี 3 ปี 4 ปีเนี่ยผลกระทบมันยังมี ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ New Normal เนี่ยที่ผมก็ได้มีโอกาสไปพูดนะครับเรื่องเกี่ยวกับ New Normal เนี่ยในสถาบันการศึกษาที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาสรุปว่าผมไปพูดอะไรมาบ้างนะครับ สั้นๆ ไม่เกินสัก10 นาทีเนี่ยให้ฟังว่า ผมได้ไปพูดถึงอะไรมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับการที่เราจะต้องปรับตัวใน New Normal เพราะว่า ไม่มากก็น้อยเนี่ยคือ new normal เนี่ยมันจะมาเร็วนะครับ แล้วก็คือเรา new normal หมายความว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยทำอยู่เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะเป็น black swan เลยคือว่าเมื่อก่อนไม่เคยคิดว่ามันจะมีลักษณะนี้เหมือนโควิดเนี่ยทำให้เราจะต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วตามให้มันทันนะครับ แล้วก็การที่มันมีโควิดรอบ 2 รอบ 3เนี่ยเราจะต้องปรับตัว อาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนอีกนะครับ เพราะว่าผมบอกได้เลยว่า หลายๆธุรกิจเนี่ยมันจะต้องล้มหายตายจากไปอย่างแน่นอนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในบางธุรกิจเนี่ยคุณคิดว่า รอบแรกคุณยังฝืนไปอยู่ได้นะครับ คุณยังคิดว่ามันยังพอไปอยู่ได้ แต่ว่า รอบนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณจะต้องรีบมาคิดเลยนะครับ เพราะว่า คือมันถ้ายังฝืนอยู่แล้วอนาคตเนี่ย มันดูแล้วมันไม่มี แนวโน้มที่มันจะดีขึ้นในธุรกิจคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องมาปรับตัว เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะลองให้แนวคิดดูนะครับ ในธุรกิจของผมเองเนี่ยก็จะมีส่วนที่กระทบครึ่งหนึ่งส่วนที่ไม่กระทบประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ กระทบ มันก็มีในส่วนที่ดีขึ้นแล้วก็ในส่วนที่แย่ลงนะครับ อย่างที่ผมอยู่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก มีอยู่ 2 ส่วน ส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับเป็น physical product เนี่ย เป็นชิ้นส่วนพวกอะไรเกี่ยวกับ automation ระบบเกี่ยวกับพวกโรงงานที่ต้องเข้าไปในโรงงานต่างๆ ก็จะมีโรงงานทั้งที่ดีขึ้นเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์เกี่ยวกับพวกสุขภาพอย่างเงี้ยดีขึ้นเยอะ ในส่วนนี้ผมจะมีออเดอร์มาเยอะ แต่ว่าส่วนที่ลดลงก็อย่างเช่น ส่วนของชิ้นส่วนรถยนต์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะโดนกระทบ ก็โดยรวมปีนี้ของผมเองเนี่ยก็ถือว่าโอเค ค่อนข้างดีกว่าปีที่แล้วด้วยนะครับ ยอดขาย แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งธุรกิจเนี่ยผม มีบางตัวที่ต้องตัดทิ้งออกไป แล้วก็บางตัวเนี่ยเราก็กำลังทำบริษัทขึ้นมาใหม่นะครับ ที่จะดูแลตรงนี้ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับ ก็คือวันนี้ผมอยากจะมาสรุปว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้มีไปคุยกับทางทีมงานนะครับ ว่าเราเองเราจะต้องมีการปรับตัวเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องปรับตัว ถ้าเรามีสินค้าและบริการอยู่แล้ว สิ่งที่เราจะต้องมาดูผมมีสินค้าบริการอยู่แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมมาดูก็คือว่า เราจะทำสินค้าและบริการของเราเนี่ยให้มันมีคุณค่ามากขึ้นได้อย่างไรในสำหรับลูกค้านะครับ แล้วก็ดูว่าแนวโน้มของลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ลักษณะที่โควิดจะมีผลหรือว่า new normal ต่างๆที่จะมีผลเนี่ยคือเนื่องจากว่าผมทำเกี่ยวกับ automation คืองานที่แทนคนอยู่แล้วเนี่ยผมก็จะพอจะมองออกนะครับว่าแนวโน้มอันไหนจะมาแนวโน้มอันไหนที่มัน จะถูก disrupt ถูกเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนในอุตสาหกรรมนะครับ เพราะว่ามันมีหลาย ๆ ที่เนี่ยเป็นไปแล้วต่างประเทศเนี่ยมันเป็นลักษณะนั้นไปแล้วเมืองไทยไม่ช้าก็เร็ว ก็เหมือนโควิดนะครับไม่ช้าก็เร็วมันก็ต้องมาแล้วลอก 2 แล้วลอก 3 การปรับตัวที่ผมได้ให้ทางทีมทำการบ้านไว้ก็คือว่า เราจะให้ value ของเราเนี่ยหรือว่าให้ benefit กับลูกค้าได้อย่างไรบ้างนะครับ มากกว่า ที่อื่นมากกว่าเจ้าอื่น โดยที่ การบ้านคือการที่เรามีสินค้าอยู่หลาย ๆ ตัวเนี่ยเราอาจจะอย่างเช่นเราเพิ่ม value โดยการที่เราจะจับมาเป็นแพ็กเกจได้ไหมนะครับให้เป็น solution กับลูกค้าจริง ๆ นะครับว่าคือเราแทนที่เราจะขายเป็นสินค้าเดี่ยว ๆ เนี่ยให้ลูกค้าไปหาวิธีใช้เองเราคราวนี้เราต้องขายเป็นแพ็กเกจเป็น solution หรือว่าอาจจะต้องเอาสิ่งอื่นที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยมารวมแม้กระทั่งเราจะต้องหา partner ใหม่ ๆ นะครับเพื่อที่จะเอาสินค้าหรือ solution ของเขาเนี่ยมาประยุกต์มาผสมกับเรานะครับคือได้ benefit ทั้งคู่ สำหรับ เราด้วยแล้วก็ทาง partner ของเราด้วยรวมถึงสิ่งที่เราให้ลูกค้าเนี่ยก็จะได้ลูกค้าจะได้ value ที่มากขึ้นได้คุณค่าที่มากขึ้นนะครับช่วยเขาแก้ปัญหาช่วยเขาโจทย์ได้แก้โจทย์ได้มากขึ้นตรงขึ้นนะครับเพราะสมัยนี้เนี่ยความเร็วเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับปลาเร็วกินปลาช้าอยู่แล้วตอนนี้หลักๆเลยก็คือว่าผมให้การบ้านไปว่าเราจะเอาสินค้าเราเนี่ยคือไปผูกกันกับสินค้าของเราเองเป็นแพ็กเกจหรืออะไรก็ตามเนี่ยหรือว่าเราจะปรับปรุงพัฒนาเอาบริการของเราเข้าไปร่วมกับตัวสินค้าที่เรามีอยู่ได้ยังไงบ้างหรือว่าเราจะไป partner เนี่ยเอาสินค้าของที่อื่นเนี่ยมาผูกเป็นแพ็กเกจต่างๆเพื่อเป็น solution คราวนี้การที่เราจะได้ ไอเดียพวกนี้มาเนี่ยเราก็จะต้องมีการทำการตลาดก่อนเราก็ต้องมานั่งคุยกันในทีมนะครับว่า pain point ของลูกค้าคืออะไร แล้วลูกค้ามี pain เนี่ยบางทีลูกค้าเองเขามองไม่เห็น solution คือไม่เห็นคำตอบไม่เห็นทางเลือกของเขาเรามีหน้าที่ที่จะแนะนำว่าเขามี pain ลักษณะเนี้ย เราจะให้ solution อะไรก็ได้เขามีทางเลือกอะไรบ้างที่เขาจะทำให้ปัญหาเขาหมดไปความเจ็บปวดเขาหมดไป เราเองเราจะต้องมองตรงนั้นให้ออกแล้วเราจะต้องเข้าไปนำเสนอลูกค้าให้ได้นะครับตอนนี้เองเนี่ย แนวโน้มธุรกิจของหลายๆธุรกิจนะครับคือหลายๆอุตสาหกรรมคือถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน ธุรกิจการท่องเที่ยวเนี่ยคุณจะปรับตัวยังไงธุรกิจอาหารคุณจะปรับตัวยังไง คือทุกคนเนี่ยต้องหาทางดิ้นรนเพราะฉะนั้นผมว่าเหมือนกันทุกธุรกิจก็คือว่าคุณจะต้องไปดูว่าคุณค่าที่คุณให้กับทางลูกค้าคุณเนี่ยคุณสามารถที่ จะมอบคุณค่าตรงนั้นเนี่ย คือทั้ง channel การมอบด้วยแล้วก็ตัวสินค้าตัวบริการของคุณเนี่ยคุณจะเพิ่มมูลค่าของมันได้ยังไงนะครับ ส่วนเรื่องราคาก็คือถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราเนี่ยให้ ช่วย solve ช่วยแก้ปัญหาลูกค้าได้นะครับคราวนี้ไอ้สิ่งที่ลูกค้าจะจ่ายเพื่อแก้ปัญหาเนี่ยมันก็ขึ้นกับ คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่า solution ของเราเนี่ยเราช่วยแก้ปัญหาลูกค้าได้เนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ย ได้ผลตอบแทนมากขึ้นเท่าไหร่หรือว่าช่วยแก้ปัญหา pain point เข้าไปเนี่ยช่วยลดต้นทุนเข้าไปได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็คำนวณได้เพราะฉะนั้นเราจะรู้ว่าสินค้าและบริการของเราเนี่ยราคามันเหมาะสมหรือยังนะครับพวกนี้มันมีเทคนิคในด้านการตลาดต่างๆเราจะทดลองทดสอบตลาดเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่พ้นทำออนไลน์นะครับคือว่าเวลาเราทำออนไลน์เราสามารถ test ตลาดได้แต่ว่าผมก็เน้นทางทีมของผมว่าหลักๆเลยเนี่ยคือเราจะต้องคุยพูดคุยโทรไปนะครับผมจะสอน ทางเซลล์ผมเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยกัน คือการพูดคุยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าคุณจะคุยกับใครแต่คุณจะต้องคุยให้ถูกคนในการที่เรามี list อย่างเช่นของผมเนี่ยผมจะมี list ของรายชื่อลูกค้าอยู่ เวลาเราเอาให้รายชื่อลูกค้าเนี่ยครั้งแรกเราไม่ได้ให้กับเซลล์ใหม่ไปเลยนะครับ เราจะต้องเอาคนที่รู้จักเนี่ยเข้าไปด้วยกันก่อนเพื่อจะไปแนะนำก่อนอะไรก่อนก็ตามหลังจากนั้นก็จะให้เซลล์ใหม่เป็นคน follow up หรือว่า ยิ่งถ้าเกิดเป็น key person คือเป็นคนที่ระดับสูงเข้าไปอยู่ในองค์กรแล้วเนี่ยคือเราจะไม่ได้ให้เซลล์ใหม่เข้าไปเลยคือถ้าเข้าไปก็คือเข้าไปติดตามเข้าไปเรียนรู้เฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรา จะต้องพูดคุยกับลูกค้าเดี๋ยวนี้มีการทำออนไลน์เยอะขึ้นมากแล้วก็ผมเองผมก็อยากจะเรียนรู้นะผมจะอยู่ในกลุ่มของ Facebook หรือกลุ่ม LINE ที่จะต้องมีการ ทำสินค้าออนไลน์ไม่ว่าจะ Shopee Lazada ต่างๆหรือว่าขายทาง Facebook Marketplace หรือว่า คืออันนี้เราก็พยายามเรียนรู้เหมือนกันว่า ถ้ามาทำตลาดปลีกย่อยเนี่ยเอาของเข้ามาจากจีนคุณสั่งของเข้ามาจากจีนได้ยังไงบ้างปัญหาของคนที่สั่งของเข้ามาจากจีนตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่ต้องเอาเข้ามาทำการตลาด หลักๆเลยอันนี้นอกเรื่องนิดนึงแล้วกันครับหลักๆเลยคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเอาของจากจีนสั่งของเข้ามาเองเข้ามาทำการตลาดเนี่ยปัญหาที่เจอก็คือ จีนมาแข่งขันด้วยโดยตรงหรือว่าแข่งขันกันเองเพราะฉะนั้นคุณเห็นแล้วว่า ผมก็จะเห็นนะครับคนที่เขาทำออนไลน์ขายออนไลน์พวกนี้เอาสินค้ามาขายออนไลน์อ่ะ มันก็เหมือนเอาสินค้าคนอื่นมาโปรโมทผ่านช่องทางของเราอะนะครับคุณจะต้องทำโฆษณาของสินค้าให้มันดูดีขึ้นเพื่อจะดึงดูดคนมากขึ้นเขียนแคปชั่นให้มันดูดีอะไรต่างๆพวกนี้ความยากของแต่ละคนที่เขาถามก็คือคุณจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น winner product เขาเรียกว่า winner product ก็คือเอาสินค้าที่มันถูกตัวเอามาขาย ก็เหมือนกับของที่คุณขายอยู่ปัจจุบันนี้คุณจะรู้ได้ไงว่ามันเป็น winner product คือ บางอย่างผมเชื่อมั่นนะครับว่า marketing มันมีผลมาก marketing มันหมายความว่าตัวพูดถึงทั้งตัวสินค้าของคุณแล้วก็ตัวลูกค้าของคุณสินค้าคุณต้องตอบโจทย์ให้ตรงกับกลุ่มลูกค้าของคุณนะครับเพราะฉะนั้นคุณ ถ้าเกิดว่าคุณมีโอกาสคุณลองกลับไปดูว่าสินค้าของคุณการทำการตลาดของสินค้าของแต่ละตัวของคุณเนี่ยนอกจากคุณมอบมูลค่ามันได้คุณทำให้มูลค่ามันมีมากขึ้นแล้วนะครับอย่างที่ผมบอก คุณยังต้องดูกลุ่มลูกค้าของคุณว่าคุณ approach คุณเข้าไปในกลุ่มลูกค้าของคุณเนี่ยถูกกลุ่มหรือเปล่านะครับก็ปลายปีนี้ก็เป็นอาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทุกคนเนี่ยก่อนที่จะมีการสังสรรค์ก่อนที่จะหยุดปลายปีกันก็มาประชุมมาสรุปรวบรวมพวกนี้นะครับให้ทำการบ้านกันก่อนแล้วก็เรามาสรุปรวบรวมสิ่งต่างๆที่ เป็นประสบการณ์ของปีนี้นะครับแล้วก็อาจจะพูดถึงว่าปีหน้าเรา จะทำยังไงกันดีนะครับเพราะว่า ปีนี้มันก็คงจะต้องมันก็ผ่านไปแล้วนะครับเพราะมันจบปีแล้วแหละเหลืออีกไม่กี่วันนี้มันก็จะครบปีแล้วสิ่งที่จะทำได้ก็คือว่าเราจะต้องกลับไปคิดทุกคนมีการบ้านที่ต้องกลับไปคิดในปลายปีนี้ว่าปีหน้าเริ่มปีเปิดปีมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ปีใหม่แล้วนะฮะวันที่4ปีหน้าเนี่ยเรา จะเริ่มต้นทำอะไรยังไงดีนะครับแล้วก็ทีมเราจะไปด้วยกันยังไงให้มันฝ่าวิกฤตโควิดรอบที่2เนี่ยไปให้ได้นะครับก็วันนี้ก็ขอ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามหรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ยินดีนะครับ inbox มาหรือว่าจะติดต่อทางเว็บไซต์หรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ ยินดีแชร์ข้อมูลต่างๆนะครับ เพราะว่าธุรกิจต่างๆมันอาจจะเชื่อมโยงกันได้ ผมจะรู้จัก เจ้าของธุรกิจรวมถึงธุรกิจต่างๆนี่ค่อนข้างเยอะมาก เยอะจริงๆนะครับ อย่างรายชื่อที่มีอยู่ ในโทรศัพท์ด้วย แล้วก็อยู่ในนามบัตรอะไรต่างๆเนี่ย มีหลายพันนะครับ คือที่เคยรู้จักเจ้าของจากกิจการต่างๆอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นช่องทางช่วยเหลือได้นะครับ มีทำธุรกิจมาค่อนข้างที่จะเยอะมากลองผิดลองถูกมา เยอะมากปัจจุบันก็ยังทำอยู่หลายตัวนะครับ แต่ว่าบางธุรกิจเนี่ยก็จะให้คนอื่นให้ CEO มาดูแลนะครับ ส่วนเราก็เป็นแชร์แมนก็ ถ้าเกิดว่าเนี่ยครับถ้ามีประโยชน์ใครมีคำถามอะไรไงที่จะผมสามารถที่จะมีประโยชน์ได้ก็ยินดีตอบคำถามให้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ไว้เจอกัน โอกาสหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังเรื่องที่ได้ไป บรรยายนะครับใน สถาบันการศึกษาหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ